แนะนำ ห้า มือถือในงบราคาไม่เกิน แปดพัน บาทในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านก็ในวันนี้นะครับ เรามาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนั่นเองนะผม ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ อยู่ในงบราคาไม่เกิน แปดพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีเกินๆบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะเออแต่ผมก็พยายามคัดมาไม่ให้มันเกิน แปดพัน บาทนั่นเองนะครับผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่ะซึ่งในรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Poco เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจอนี้นะครับจะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองเนาะเออหรือว่าอัตราส่วนนะครับจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า รุ่นนี้นะครับมี Always on Display มาให้ด้วยนะผมรุ่นนี้นะ แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยแน่นอนครับเป็น AMOLED นะครับ หกสิบแปด ล้านสี Color เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ Refresh Rate เนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย แล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สามพัน nits กันเลยทีเดียวนะครับ สว่างแน่นอนนะครับผมแบบสูงสุดนะอันนี้ Android เนี่ยจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Hyper โอ เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Ultra นั่นเองนะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี หก หนึ่ง ห้า เอ็ม พี สอง รุ่นนี้นะครับน่าเสียดายนะไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้แล้วนะผม แล้วก็เรื่อง Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะเป็นชนิด ROM แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรมแปด กิก สิบสอง กิก กล้องหลังนะครับ main หลังเนี่ย ห้าสิบ ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดห้า นะผมนะกว้างมากๆเลย แล้วก็ Ultra Wide Lens เนี่ย แปด ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง macro lens เนี่ย สอง ล้าน เอฟ สอง ที่ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับมีลำโพงคู่มาให้ด้วยนะผม แล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายเนี่ยนั่นก็คือรูแจ็คสองจุดห้ามิลนั่นเองนะได้ตัดออกไปแล้วบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะ หรือว่าตะกร้า YouTube ก็ได้แหละ แล้วก็รุ่นที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Realme สิบสาม นั่นเองนะครับ สิบสาม เฉยๆนะ เออ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียดแน่นอนครับ เป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับผม อัตราส่วนแน่นอนครับก็ ยี่สิบต่อเก้า สมัยนิยมเลยนะครับ ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น ไอ พี เอส เท่านั้นเองนะครับ แอล ซี ดี Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะด้วยแผงหน้าจอนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ nits เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สี่ ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย นั่นเองนะครับ ความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับ micro เอส ดี card ด้วยนะผมเออเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับแรมเนี่ยมีแรมแปด กิก สิบสอง กิก กล้องหลัง main หลักนะครับผมนะตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับงานวิดีโอกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า งานวิดีโอเนี่ยก็เป็นตัว Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับตัวนี้เราเป็นลำโพงคู่เรียบร้อยนะผมนะ รุ่นนี้นะครับมีรูแจ็คสามจุดห้ามิลมาให้ด้วยนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมในเรื่องราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับสำหรับตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะผมนะแล้วก็นะผมนะสามารถสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับหรือว่าตะกร้า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ในรุ่นที่สามนะตัวนี้จะเป็น Honor สองร้อย Lite นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดแน่นอนเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะผมอัตราส่วนแน่นอนก็เป็น ยี่สิบต่อเก้า ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ได้หน่อยนะผมนะเป็น AMOLED นั่นเองนะแต่ว่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู แน่นอนครับเป็น MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ หก นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเนี่ยจอนี้นะครับจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้น่าเสียดายนะไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้วนะผมแล้วก็ความจุเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับแรมเนี่ยมีแรมแปด กิก สิบสอง กิกกล้อง main หลักเนี่ยโอ้โหอันนี้ให้มาจัดเต็มมากเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ Ultra Wide Lens เนี่ย ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดสอง เนาะแล้วก็ macro lens เนี่ย สอง ล้านพิกเซล เอฟ สอง ที่ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอันนี้น่าเสียดายนิดนึงนะมันได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับกล้องหน้าเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับก็อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงนะส่วนรุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็คสองจุดห้ามิลแล้วนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน เอ้ย สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมนะ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าตะกร้า YouTube ก็ได้เนาะแล้วก็รุ่นรองสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็น Honor สองร้อย Smart นั่นเองนะครับผมขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วความละเอียดแน่นอนก็ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับอัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นั่นเองนะ refresh rate ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบ nits Android นะครับตัวนี้จะเป็น Android สี่ แล้วนะครับครอบด้วย Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon สี่ Generation ที่ สอง นั่นเองนะความเร็วที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอนะครับจะเป็น Adreno หกหนึ่งสาม ส่วนรุ่นนี้นะไม่มี Micro เอส ดี card แล้วนะผมนะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเลยนะผม Storage นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองเนาะแล้วก็ RAM เนี่ยมี RAM สี่ กิกกับแปด กิกแล้วก็กล้องหลังนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ Depth Sensor เอฟ สอง ที่ สองจุดสี่ นะครับสำหรับตัว Depth Sensor ก็จะเป็นความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ ห้า ล้านพิกเซลเองนะครับ เอฟ สอง ที่ สองจุดสอง นะครับงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงลำโพงคู่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็แล้วก็ยังมีรูแจ็ค ศูนย์จุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่นะผมตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สามสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมนะ แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัว แรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผม แล้วก็ในรุ่นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัว Oppo เอ สาม Pro นั่นเองนะผม ขนาดหน้าจอนี้ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยอันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองนะครับ หรือว่า เอช ดี Plus นั่นเองเนาะ อัตราส่วนในตัวนี้จะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ ความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nits แล้วก็ตัว Android เนี่ยตัวนี้แน่นอนครับเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย นั่นเองนะความเร็วที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้แล้วนะผมนะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เรื่องความจุเนี่ยจะมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรม หก กิก แปด กิก กล้องหลังเนี่ย main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผม เป็นรองรับ auto focus แบบ พี ดี เอ เอฟ ด้วยนะผมนะ แล้วก็ Depth Sensor เนี่ย สอง ล้านพิกเซล เอฟ สอง สองจุดสี่ นะครับ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะผม ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเนาะ ส่วนรูแจ็คเนี่ยมีมาให้ตามปกติเลยนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็พอร์ตชาร์จแน่นอนนะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะผมนะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคานะตัวแรม หก กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจรุ่นนี้สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวันนี้ได้เลยนะหรือว่าตะกร้า YouTube ก็ได้เนาะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม